เปิดทางบุญหนุนดวงชะตาเปิดโชคลาภวาสนาบารมีโดยการสร้างถนนคอนกรีตเสริมเหล็กทางเข้าวัดบ้านแก่ตำบลศรีพรานอำเภอแสวงหาจังหวัดอ่างทองในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบหก ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยท่านพระครูสุตานุยุทธเจ้าอาวาสวัดบ้านแก่เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ป้อมเพชรพนาวันเป็นประธานฝ่ายฆราวาสสายศิลปินจิตอาสาเวลา แปดนาฬิกาถึง สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีชมฟรีคอนเสิร์ตจากศิลปินนักร้องจิตอาสาเต็มเวทีเช่นกิจเมืองปทุมการแก้วกาสลองทิมณภาลัยบรรจงทรงชัยภาคภูมิเพชรพังงาโย่งพิจิตรหมานพมากบุญเฟียสระวีวันตูตาหวานฟ้ากาลสินดาวฤกษ์ประกายแสงแป้งไหมเมืองโรตีขวัญสุพรรณดวงจันทร์หลานย่าโมดีเจปุ้ยปราโมทสุธีศรีเมืองนนท์ภานุรังสีทองดีเจบังออนชัยรัตน์คนสวยปากแดงแห่งคลื่นสระบุรีล่าธนานันท์สอพรวัฒน์หนุ่มเมืองพลหมนรักมิวสิกนกจิวรี่ดีเจตาอินสอนกล้วยสิริชัยเจ้าของบทเพลงบารมีหลวงปู่ทวดเดียวดาราฉายป้อมเพชรพนาวันเวลา สิบสามนาฬิกาขอเชิญร่วมแห่องค์กฐินสามัคคีเวลา สิบสี่นาฬิกาทำพิธีทอดกฐินสามัคคีจึงขอเรียนเชิญเพื่อนศิลปินนักร้องนักแต่งเพลงนักดนตรีห้องบันทึกเสียงนักจัดรายการดีเจแฟนคลับ เอฟ ซี และท่านสาธุชนคนใจบุญทุกท่านร่วมกันบริจาคทรัพย์ปัจจัยไทยทานตามกำลังศรัทธาด้วยการโอนเข้าบัญชีวัดบ้านแก่ธนาคารกรุงไทยสาขาโพทองเลขบัญชี หนึ่ง สอง สอง หนึ่ง หนึ่ง เก้า สอง หนึ่ง สอง สี่ หนึ่ง สอง สอง หนึ่ง หนึ่ง เก้า สอง หนึ่ง สอง สี่ หรือร่วมกันจัดกองกฐินสามัคคีมาทอดร่วมกันตามวันเวลาดังกล่าวขอบุญกุศลที่ร่วมกันทำในครั้งนี้จงดลบันดาลให้ครอบครัวของท่านญาติสนิทมิตรสหายเพื่อนพ้องบริวารเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายจงได้รับผลกุศลร่วมกันโดยทั่วหน้าเลิกจองเวรจองกรรมปลดปล่อยให้ทุกท่านเป็นอิสระจากหนี้เวรหนี้กรรมขอจงอโหสิกรรมให้กันต่อไปนี้ขอจงมีแต่ความสุขความเจริญความร่ำรวยความมั่งมีสีสุขสุขภาพแข็งแรงจงบังเกิดกับญาติบุญทุกท่านอย่าลืมวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบหก ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ วัดบ้านแก่ตำบลศรีพรานอำเภอแสวงหาจังหวัดอ่างทอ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 ง